ให้จ้องอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนะหลับตานอกลืมตาในนั่งตั้งกายให้ตรงนั่งนะ อย่าเฮ็ดหลังคดหลังโขเดี๋ยวดั้งให้มันตรงตรงมันไม่เป็นดอกฌานนะถ้ามันนั่งไม่ตรงนะ มันเข้าไม่ได้ฌานสี่ยิ่งเข้าไม่ได้เลย ต้องนั่งให้ตรงมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง หายใจออกยาวๆหายใจเข้าเต็มๆลึกๆให้มันเต็ม ถ้าเห็นหลังคดมันสิเต็มบัวเต็มปอดเต็มท้องมันไม่เต็มเลยสิ เข้าได้นิดหนึ่งก็จบแล้วก็ได้ออกแล้วก็มีแต่หลับเท่านั้นแหละ หายใจสั่นเข้าสั่นออกซิเจนมันน้อยมันก็หลับเท่านั้นแหละจะมีอะไร แต่ว่านั่งตั้งกายให้ตรง หายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆเต็มๆหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้รู้ทุกเวลารู้ทุกนาทีรู้ทุกวินาที รู้ทุกเสี้ยววินาทีรู้ทุกเสี้ยวของเสี้ยววินาทีจ้องอยู่ที่ลมหายใจจับไว้ที่ลมหายใจ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้นั่น รู้อยู่นั่นตลอด เพ่งอยู่ที่ปลายจมูกชานจมูก รู้ทุกเวลารู้ทุกนาทีรู้ทุกวินาที รู้ทุกเสี้ยววินาทีเสี้ยวของเสี้ยววินาที จ้องอยู่ที่ลม จ้องอยู่ที่ลมหายใจ จับไว้ที่ลมหายใจ เพ่งอยู่ที่ลมหายใจ จับไว้ที่ลมหายใจเพ่งอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ดูอยู่ที่ลมเพ่งอยู่ มันสัมผัสเย็นๆที่ปลายจมูกที่ชานจมูกนะจ้องอยู่ตรงนั้น เพ่งอยู่ที่เก่า หายใจเข้าหายใจออกร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งจ้องอยู่ที่เดียว อย่าเพ่งไปที่อื่นให้เพ่งอยู่ที่เดียว ถ้าเพ่งไปที่อื่นให้มีสติรู้เท่าทันแน่ไปแล้วเอาขึ้นมา ที่เก่า อย่าเพ่งไว้นั่นแหละถ้าไปก็รู้อีกแน่ไปอีกแล้วเอาคืนมาคือเก่ามันไปก็รู้ทันอีกเดไปอีกแล้วเอาคืนมาอีกที่ลมอีก เอาอยู่อย่างนี้แหละ ทำอยู่อย่างนั้น รู้แล้วรู้อีก ครั้งแล้วครั้งเล่ารู้แล้วรู้อีกดูแล้วรู้อีก อยู่อย่างนั้นเลย ดูอยู่ที่ลม รู้อยู่ที่ลม จ้องอยู่ที่ลม เพ่งอยู่ที่ลม ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งจนกว่ามันจะสงบลงมันไม่อยากออกไปแล้วนานเข้านานเข้า เรามีสติควบคุมไว้มันก็ไม่ไป อยู่ที่ลมหายใจหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ รู้อยู่ที่ลมเพลินไปกับลมหายใจเข้าออกจะว่าเพ่งให้มันหยุดให้มันนิ่งลงให้ได้ที่ลมหายใจเข้าออกก็มาเพ่งที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ ดูอยู่ที่ลมอยู่ที่ปลายจมูกชานจมูกมันผ่านเข้าเย็นเย็นผ่านออกเย็นเย็นจ้องอยู่ตรงนั้นจ้อ ไม่ถอย เพ่งอยู่ที่ลมเพ่งไปเพ่งมาเพลินไปกับลม ม้วนไปกับลมหายใจเข้าออกแล้วเพลินไปกับมันปาโมทย์เกิดฌานที่หนึ่งเกิด ฌานที่หนึ่งเพลินไปกับลมปาโมทย์เกิด เพ่งไปเพ่งมาปีติเกิดขนลุกขนพอง น้ำตาไหลกายโยกกายสั่นกายคลอนกายไหวกายเล็กกายใหญ่กายดักกายเบากายหมุนฌานที่สองปีติเกิดนั่นแหละเพ่งไปเพ่งมาสุขเกิด มือชาตาแจ้งกายเบาจิตเบา โล่งโปร่งสบาย ฌานที่สามสุขเกิดเพ่งไปเพ่งมาเอกคตาอุเบกขาเกิดมือชาตาแจ้ง ตัวแข็งเหมือนตอไม้เหมือนก้อนหิน นั่งตัวตรงเป๊ะ เกิดฌานที่สี่เอกคตาอุเบกขาเกิด มันมีขั้นมีตอนของมันอยู่ แล้วมันก็แสดงออกมาด้วยไม่ใช่มาแสดง แสดงอาการของปีติแสดงอาการของสุขแสดงอาการของเอกคตาอุเบกขานิ่งเป็นหนึ่ง ฌานที่สี่กระบือชาตาแจ้ง นั่งตัวตรงเหมือนตอไม้เหมือนก้อนหินตรงเป๊ะ เลย บือชาตาแจ้งตัวแข็งเหมือนตอไม้เหมือนก้อนหินแล้วนั่งตัวตรงเป๊ะแต่ฌานที่สี่ก็แสดงออกมาอยู่ เนี่ยพูดเอาลอยๆเฉยๆนะมันก็เป็นเลยทันทีเลยถ้าทำถึงก็เป็น ที่จริงคนเก่าทำไม่ยากหรอกคนที่ทำจนเก่งจนชำนาญเลย มันทำไม่ยากเลยฌาน แค่เพ่งปั๊บก็เป็นปุ๊บทันที ต่อการเข้าฌานที่สี่เข้าได้ทันทีปั๊บ ฌานที่สามก็ทำยากหน่อยฌานที่สามนี่ก็ต้องละเอียดหน่อย ฌานที่สามที่จริงยากนะไม่ใช่ไม่ยากนะฌานที่สามนี่ เนี่ยประคองก็ยากนะฌานที่สามนี่ยากกว่าฌานอื่นหมดเลย มันก็อาศัยความละเอียดอ่อนความพอเหมาะความพอดี ถ้าอ่อนไปสติอ่อนไป หลับเสีย สติหยาบไป ผัด ถอยออกมาเป็นฌานสองฌานหนึ่งเสีย อ่อนไปผัดหลับเสีย ถ้าเกกล้าขึ้นอีกบริสติเกกล้าไปบริ ผัดขึ้นฌานสี่เสีย ฌานที่สามนี่ต้องประคองไว้พอดีพอดีซึ่งอาศัยความเก่งความชำนาญความเข้าใจว่าประมาณไหนเพ่งอยู่อย่างไร จ้องอยู่อย่างไรเพ่งอย่างไรจ้องอย่างไรดูอย่างไร เนี่ย มาถึงจากแล้วถ้ารู้จักแล้วมันก็ไม่ยากแต่มันไม่รู้จักแล้วมันก็ยากเหลือเกิน ที่จะประคองมันไว้เนี่ย การที่จะเข้าฌานสี่ดิที่จริงเนี่ย เราระงับตอนปีติมันถูกระงับลง ปีติจางคายระงับไป มันสิวูบไปเบื่อจะหลับนั่นเลยเบื่อจ้าขึ้นมานั่นเลยฌานสามเนี่ย วูบขึ้นมาแล้วสติจ้าพลิกจ้าขึ้นมา นั่นคือฌานที่สามประคองไว้ดีๆนั่นแหละฌานที่สาม ประคองให้มันจ้า นิ่ง นิ่งอยู่อย่างนั้น ประคองไว้นิ่งอยู่ ให้มันจ้า ประคองไว้ ให้มันนิ่งให้มันจ้าประคองฌานไว้ ให้มันจ้าอยู่ ฌานที่สามประคองไว้ให้มันจ้าอยู่ ฌานที่สามนี่เข้ายากทรงไว้ก็ยากมันยังหลุด ยากที่สุด ฌานที่สี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่เพราะมันล็อกเข้าไปแล้วก็จบ ฌานที่สามนี่ล็อกก็ไม่อยากอยู่ ไม่อยากหลุดอยู่เรื่อยต้องเอาใส่ความเก่งความชำนาญประคองไว้ เป็นจริงๆนั่นแหละคนที่ทำจนเก่งจนชำนิชำนาญจริงๆถึงจะประคองอย่างไม่ว่ามันจะไหลหลุดไหลหลุดไหลหลุด นี่มันเข้าชั้นที่สามไม่นานก็หลับแล้ว ส่วนมากเราจะหลับ ไม่งั้นก็เลยเข้าสู่ฌานสี่ปั๊บ นั่นก็หลุดออกมาฌานสองมันไปได้หลายทาง แต่สติหยาบ มาฌานสองฌานหนึ่งเสีย เสียสติเกก้าไปเข้าฌานสี่ สติอ่อนไปพลับบัด สติพอดี ประคองไว้พอดี มีสี่มุมสี่ด้านสี่มุมเลยนะมุมหนึ่งหยาบไปถอนออกมาเสีย เสีย อ่อนไปหลับเสีย วูบไปหลับเสียไปเกก้าไปเข้าฌานสี่ไปเสียไป เสียเพ่งจ้าเกินไป จ้าเกินไปเข้าฌานสี่บูชาตาแจ้งจ้า ก็ตัวแข็งมาตอยไปกอดหินนั่งตัวตรงเป๊ะฌานสี่เสียไป ฌานสามนี่ยากอยู่นะแต่เข้าฌานสี่ดีๆแล้วลงมาฌานสามก็ไม่ยากเข้าฌานสองดีๆก็วูบเข้าฌานสี่ฌานสามได้สบายๆนั่นแหละ แต่ว่าเข้าแล้วจะทรงไว้เนี่ยยากหน่อยที่ตัวทรงนี่แหละทรงฌานสามเนี่ยยาก ทรงฌานสี่ก็ไม่ยากทรงฌานสองก็ไม่ยากฌานที่หนึ่งก็ยากหน่อยไม่อยากหลุด ฌานที่หนึ่งนี่ดูลมหายใจเข้าออกไม่อยากหลุดมันชอบหลุดก็ทรงยากหน่อย ฌานสองนี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่เขาพยายามทำนั่นแหละ หนึ่งสองสามสี่ทำให้เก่งทำให้ชำนาญทำให้เป็นทำให้ได้ จนรู้จักเลยว่าดีตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ตรงไหน ทำเอาทำให้มันเกิด อยากสุขได้โลกอะไรอยากทุกข์ก็ทุกข์อยากสุขก็ได้ ตามใจ เราอยากสุขก็สุขได้อยากทุกข์ก็ทุกข์ได้ ทำเอาได้ ต้องการให้เป็นอะไรเป็นได้ตามใจปรารถนา อยากให้เกิดปราโมทย์ได้ให้เกิดปีติได้ให้เกิดสุขได้ ให้เกิดเอกัคคตาอุเบกขาได้จะว่าทำให้เก่งทำให้ชำนาญทำให้เป็น ทำให้เก่งทำให้ชำนาญทำให้ได้มีแล้วเป็นแล้วทำให้เก่งทำให้ชำนาญ เข้าได้อย่างรวดเร็วออกได้อย่างรวดเร็ว ตั้งใจทำจริงๆใครอยากมีความสุขก็ตั้งใจทำเอา ถ้าไม่อยากสุขก็ไม่ต้องทำถ้าใครอยากสุขก็ทำเอา มันก็สุขได้ ถือว่าให้มันหยุดลงชั่วคราวก่อนจิตดีนะ กายนี้รู้แล้วเรามันทุกข์อยู่แล้วทำยังไงก็ทำอะไรมันไม่ได้หรอกก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าจิตนี่ มันทำได้จิตให้มันนิ่งก็ได้ให้มันหยุดอยู่กับที่ก็ได้ จึงได้ฝึกฝนอบรมจิต ถือว่านั่งสมาธิภาวนาไปอบรมจิตให้มันนิ่งได้ให้มันหยุดได้ ไม่งั้นมันทุกข์ตลอดนะคนนะตั้งแต่เกิดจนตายทุกข์ตลอด ถ้าเราไม่ฝึกไม่ฝนไม่อบไม่ลมไม่ทำอะไรมันเลยมันก็จะเอาแต่ปัญหากับทุกข์มาให้ เนี่ยจิตนี้เนี่ย ถ้าฝึกฝนอบรมแล้วถึงเอาสุขมาให้ ฝึกฝนให้เกิดปราโมทย์ให้เกิดปีติให้เกิดสุขให้เกิดเอกัคคตาอุเบกขาเอาสุขมาให้เลยได้